โอ้เมียจ๋าวันนี้แต่งตัวสวย แต่งตัวเป็นงูหลามใช่ไหมคอสเพย์คอสเพย์
เหี้ยนี่กูเข้าป่ากูจะเป็นพระเจ้าตา
อ๋อ
<laughs> ฉันอยากสวยแบบอแมนด้าเนี่ยฉันนั่งดูอแมนด้าอยู่เนี่ยเขาบอกว่าใช้เนี่ยเซรั่มแคทลินแล้วมันทำให้มันสวยขึ้นกูอยากสวยหน้าอย่างนี้กูจะเป็นอแมนด้าได้ไหมเนี่ยแต่ถ้ากูใส่เสื้อลายเสือเป็นพระเจ้าตาอย่างนี้เนี่ย
อแมนด้าว่าพอไหว
อ่าแล้วเธอจะให้เป็นอแมนด้าเหรอ
ใช่
อีดอกอแมนด้าตรงไหนวะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาใช้กันดีกว่าว่ามันเลิศขนาดไหนนี่อ่าลองใช้มาแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็ซื้อมาเลยสิคะเซรั่ม booster แคทลินค่ะและวันนี้เรามาแต่งหน้าโทนน้ำตาลนะคะโทนน้ำตาลฆ่าไม่ตายแต่อีดอกกว่าจะแต่งเสร็จนะคะเสื้อรัดหายใจไม่ออกตายก่อน เราก็อยากสวยแบบอแมนด้าเบาๆลายเสือเนี่ยกำลังกลับมาฮิตเสือม้าลายชอบเป็นสัตว์กันนะคะ อ่ะเรามาติดสกอตเทปก่อนช่วงนี้หนังตาตกเดี๋ยวมีแววแล้วจะทำตาแล้วนะจะทำตาสองชั้นนะคะตาเริ่มหยดเริ่มย้อยแล้ววันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบว่า feel สายฝอเพราะน้องอแมนด้าบอกว่าไม่ต้องขาวมากก็สวยได้เอออันนี้คือเรื่องจริงนะการที่เราได้ฟังน้องอแมนด้าพูดว่าไม่ต้องขาวมากหรอกค่ะแล้วก็สวยได้ในรูปแบบของเราเออเอาจริงๆนะถ้าเกิดฉันไม่สวยฉันไม่มีผัวนะ แต่ถ้าอยากได้สติ๊กเกอร์นี่เลยแม่ติดทนมากหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทมีทั้งหมดนี่ห้าแผ่นห้าสิบคู่จัดไปเลยค่ะไม่สวยจริงไม่มีผัวหรอกอ่ามีผัวเท่าอะไรคะเท่ากับสวย <laughs> ใครที่มีปัญหาเนี่ยที่ทาซีรั่มแล้วผิวแห้งบอกไว้เลยตัวนี้คือดีมากคือทาแล้วเนียนนุ่มชุ่มชื่นซึมซาบเร็วและที่สำคัญหน้าไม่เหี่ยวย่อนค่ะรวมถึงกระชับผิวแค่ทาเช้าและเย็นแน่ตัวนี้เลยค่ะแคทลีน Brightening Booster Serum นะคะตอนนี้บางตัวเนี่ยใช้ซึมซาบสู่ผิวเร็วมากดีมากแต่แม่แม่ทักมาบอกว่ามีตัวไหนบ้างคะ MadamPam ที่สามารถทำให้หน้าคุณแม่เนี่ยสวยแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะผิวเราจะได้สวยๆอโรทาไปเหมือนน้องอแมนด้านะคะซึ่งเราก็เป็นสาวใต้เหมือนน้องอแมนด้าแต่แค่แม่น้องอแมนด้าแม่เขามีผัวฝรั่งนะ
อ้าว มาแล้วเมียจ๋าลาเต้ที่เมียอยากได้ลาเต้ที่เมียฝันใฝ่ลาเต้ที่รสอะไรดีรสโกโกวา
เอามาดูดหน่อยสิ
ไหน
ของเธออะ
อ๋อไม่ได้หรอกค่ะ
<laughs> ดูสิสวยจริงมีผัว <laughs> ไม่ต้องขาวมากก็มีผัวได้นะเห็นปะ
ผัวไม่ได้ใช้ช้อนคนด้วยนะ
อ้ายใช้แค่งานตาคนเหรอคะ
เออใช้เท้าคน
อีดอกหัวแม่ตีนก็ไม่บอก <laughs> เรามาใช้อีกสักสองหยดอ่ะเพราะอะไรอีดอกหน้าใหญ่บางคนเคลมมาบอกว่าใช้แค่หยดเดียวเพียงพอกับใบหน้าใช้ได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนอีสัตว์หน้าใหญ่เท่ากระดานข้างฝาเท่าหน้าใหญ่เท่ากระดานดำหน้าใหญ่เท่าดานเขียงวัดเท่าเขียง <laughs> จะมาใช้น้อยก็ไม่ได้นะคะคุณอ่ะแต่หลังจากที่เราทาแคทลินตัวนี้แล้วเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งแคทลินก็บอกว่าเฮ้ยฟิลมันแปลเป็นภาษาไทยว่าสวยแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยสวยมากอันนี้น้องอแมนด้าเขาบอกมานะเออแต่หลังจากที่เราทาแล้วเรารู้สึกว่าเออมันกระชับขึ้นแล้วมันก็ไม่ตึงผิวจนเกินไปและไม่เหี่ยวอ่ะมันเหมือนได้น้ำความชุ่มชื่นอ่ะเหมือนกับไม่ต้องดำน้ำอ่ะแต่ว่าได้คอลลาเจนอะไรประมาณเนี้ยเออมันดีนะแคทลิน Brightening Booster Serum เออได้นะแพมจะมีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะแต่ถามว่าผิวดีไหมค่อนข้างดีมากเลยนะคะเพราะใช้อะไรคะเพราะใช้แคทลินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้รองพื้นที่เป็นสี honey นะคะการทาบำรุงเนี่ยตัวนี้เนี่ยการที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ตกลงมาที่ริ้วรอยอ่ะมันฝังลงในเนื้อนะอันนี้คือเรื่องจริงขัดถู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 เอาขี้ฝุ่นเอาอะไรออกหมดเสร็จปุ๊บทานี่เลยค่ะแคทลินเลยเพราะผิวเราเนี่ยจะได้สะอาดแล้วก็ตึงแล้วก็สวยนะคะตึงยันหูเลยหรือว่าตึงยันหีเลยก็ได้นะคะหน้าเราเนี่ยจะไม่เหี่ยวแล้วไม่แก่ก่อนวัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างแน่นอนอ่ะวันนี้เนี่ยเราใช้พับอาจารย์ฟูกกดๆไปนะคะอีดอกแต่งไปแต่งมากูดูยังไงก็ดูเหมือนพระเจ้าตาในป่า <laughs> ในเรื่องสังทองสังทองลูกแม่ <laughs> เข้าป่าไปไหนคะไปหาพระเจ้าตามันมาอีกแล้วอันนี้ค่ะน้องถั่วเหลืองมาอีกแล้วอันนั่งเฉยๆนะลูกนะวันนี้เนี่ยใช้รองพื้นนิดเดียวปั๊มเดียวสองปั๊มอ่ะหน้าซีกละปั๊มเพราะหน้าใหญ่ <laughs> เรามาทาไฮไลท์ใต้ดวงตานิดนึงเพราะอะไร MadamPam เนี่ยเป็นคนที่อดนอนหมองคล้ำนะคะถ้าเกิดว่าเราอดนอนหมองคล้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้ซีรั่ม booster ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายๆตัวที่เคลมบอกว่าผิวเราจะสวยขึ้นหรือจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างกันไปไงแต่บังเอิญว่า MadamPam เป็นคนที่นอนน้อยแล้วหน้าใหญ่หน้าย้อยหน้าย้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางทีโบท็อกก็เอาไม่อยู่นะคะบางทีเนี่ยโบท็อกหมดอายุเร็วกว่านะคะเพราะหน้ากูเนี่ยหมดอายุเร็วกว่าเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าใช้แคทลินเนี่ยใต้ดวงตาจะหายคล้ำด้วยไหมเคลมเลยว่าไม่หาย <laughs> แคทลินเนี่ยช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดว่าเราอดหลับอดนอนตาคล้ำหรือตาหมองคล้ำจากภูมิแพ้มันก็อาจจะช่วยได้ไม่ถึงตรงนั้นนะคะแต่ว่าอ่ะเราบอกไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติคนที่แพ้ง่ายเนี่ยไม่แพ้นะคะเพราะปกติเนี่ยหลายคนก็มักจะรู้ว่า MadamPam เนี่ยแพ้เครื่องสำอางง่ายมากนะคะตอนนี้เนี่ยเครื่องสำอางที่แบบว่าเป็นน้ำหอมเยอะๆอ่ะบางทีเนี่ยแพมทาซีรั่มแล้วไปหอมน้องถั่วเหลืองหลายคนถ้าติดตาม MadamPam จะรู้ว่าถั่วเหลืองเนี่ยเขาแพ้น้ำหอมทุกชนิดจะตามไม่หยุดจนน้ำมูกไหลอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราเป็นห่วงกับสัตว์เลี้ยงในบ้านไงแต่แคทลินตัวนี้ค่ะก็เคลมไว้ข้างหลังกล่องเลยค่ะใช้ได้สำหรับคนที่อายุมากกว่าสามปีขึ้นไป เฮ้ยคือดี ไม่ต้องห่วงว่าน่าจะแพ้หวานยิ่งแม่แม่ทารองพื้นแล้วก็กลัวหน้ายับหรือว่าทาหนาอะไรอย่างเงี้ยอะถ้าผิวเราสม่ำเสมอเราก็ไม่ต้องทารองพื้นหนาจนเกินไปใช่ไหมนี่เลยค่ะแคทลินช่วยได้จริงๆค่ะ แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาท MadamPam ขามีแปรงตัวไหนแนะนำนี่ราคาซื้อที่กูเนี่ยราคาไม่ต้องถามนะคะที่ EVEANDBOY มีขายไหมเป็นขนฮามอยลูกมิงแท้แล้วก็ขนฮามอยช้างแมมมอสซึ่งหายากมากไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้หรอกยายหลอน <laughs> การที่ฟังน้องไอแมนด้าน้องมีแนวคิดที่ดีมากแบบว่าเอ้ยไม่ต้องขาวมากแล้วก็สวยได้แค่ทำผิวให้สม่ำเสมอให้รักษาความให้สะอาดให้ดูดีให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างสว่างใสแค่นั้นพอเฮ้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกดีอ่ะเราดูมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นอ่ะเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่าขาวเนี่ยคือสวยแถวบ้าน MadamPam เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปอยู่ที่สุราษฎร์หืมอีขาวเนี่ยคือเป็นดาวเด่นของหมู่บ้านแต่ถามว่าสวยกับกูไหม สัตว์สวยกว่า <laughs> เพราะ MadamPam เป็นคนที่ผิวดีนะคะแต่แค่ว่าโครงหน้าเหี้ยเฉยๆ <laughs> แคทลินเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างคะช่วยให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นแต่แกนจมูกไม่ได้โด่งขึ้นนะคะตาก็ไม่ได้โตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะคุณคาดหวังกับแคทลินมากขนาดไหนดังนั้นเอาแค่ผิวพอนะคะอย่าจินตนาการไปไกลมากโอ้อีดอกใช้และจมูกโด่งมากนะจ๊ะแคทลิน MadamPam ขายไหมคะกูไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายกูเห็นว่าดีกูเอามาใช้ต่ออ่ะดูนะคะแล้วพอเราทาแคทลินปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกว่าทารองพื้นแล้วหน้าเป็นคราบตอนนี้หน้าไม่เป็นคราบแล้วค่ะแต่หน้ากูเนี่ยเป็นตุ๊ดเหมือนเดิม <laughs> พอใช้เขาเรียกว่าอะไรเซรั่มบางตัวซึ่งมันซึมเข้าสู่ผิวบำรุงผิวก็จริงแต่หน้าเนี่ยแห้งมากแห้งจนแบบว่าทาแป้งไม่ติดอันนี้เรื่องจริงแคทลินเขาช่วยได้ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเนียนกระจ่างสว่างใสค่ะหน้าไม่ไร้ยางอายอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าหน้าเราเนี่ยจะไม่ด้านจะไม่ matte นะคะน่าจะแบบว่าเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นสัมผัสได้เลยรองพื้นเกาะดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติ brightening แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสอย่างแน่นอนทาเช้าและก่อนนอนเออมันชุ่มชื่นแต่ไม่เหนอะหนะถ้าใครเนี่ยอยากลองใช้เนี่ยลองไปตามหากันดูนะเดี๋ยวไป search กันตามหากันดูสำหรับ MadamPam เนี่ยไปซื้อมาจากช่องทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยหน้าเราสวยว่ะอีดอกโอ้ผิวดีมากเลยแต่ตรงอื่นเหี้ยเหมือนเดิม <laughs> มักจะมี inbox มาบอกว่าเราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะหนูว่าเป็นคนไม่สวยผัวก็ไม่มีหนูไม่มีอะไรดีในชีวิตเลยค่ะเออน้องขาก่อนอื่นมึงต้องรักตัวเองก่อนนะคะที่มาถาม MadamPam ว่า MadamPam คะทำยังไงให้สวยคะอีดอกไปหาหมอค่ะหรือว่าใช้แคทลินก็ได้เอาหนังหน้าให้ดูดีก่อนพอหนังหน้าดูดีอะไรมันก็ดีขึ้นนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนตัวเล็กหรือตัวใหญ่หรือว่าสวยแบบยังไงก็แล้วแต่เราก็สวยในแบบของเราถามว่า MadamPam เนี่ยทำผมทรงแสกกลางหัวทุยเนี่ยบัญญัติขึ้นมาเลยค่ะทรงนี้ทรงเดียวเป็นเอกลักษณ์นะ <laughs> ทรงอะไรจ๊ะทรง MadamPam อ่าเราอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะจงมั่นใจในตัวเองแล้วก็ขุดความสวยที่มีอยู่ในรากเหง้าของตัวเองถูกปะแพมเคยนะน้อยใจอยากฆ่าตัวตายเราโดนเพื่อนล้อว่าเป็นกระเทยโดนคนดูว่าว่าแต่งหน้าเหมือนเดิมไม่สวยแล้วมีผัวหล่อเฮ้ยเราก็ต้องทำหน้าทำตาให้เรามันสวยขึ้นถูกไหมเพราะไม่แต่งหน้านี่เหี้ยมากเลยแต่ทุกคนตอนนี้เนี่ยเจอตัวจริงเนี่ยโอ้ MadamPam สวยมากออร่าพุ่งแม้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วยี่สิบบาทนะคะปรับปรุงตัวเองในการที่จะใช้ชีวิตชีวิตเรามีชีวิตเดียวชาติหน้าเนี่ยกูไม่รู้จะเกิดเป็นอะไรเป็นหมูเป็นหมาเป็นอยู่ในโรงเชือดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะสามสิบเก้าจะเข้าสี่สิบแล้วมันก็อายุมันก็ไปตามวัยเนาะเราอยากทำอะไรล่ะเราทำไปเลยค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยแพมเองเนี่ยกว่าจะได้เป็นผู้หญิงสมใจอยากเนี่ยถามหน่อยอายุเท่าไหร่แต่งหญิงปุ๊บมีผัวเลยทำตามความฝัน <laughs> ฝันของ MadamPam คือตามหาผัวเหรอคะถูกนะคะแล้วเราก็ได้มาหนึ่งอันนะคะคุณวิทย์เขาก็รักเราเขาก็เอ็นดูเราครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขาก็รักเราเอ็นดูเรานะคะเพราะอะไรเราสวยหรอมันไม่ได้สวยหรอกแต่เราเป็นคนดี ใคร
เธอไม่ใช่คนดีหรอก
แล้วเป็นคนอะไร
เธอเป็นคนนมใหญ่
อีดอกขอบคุณนะคะคุณหมอที่ช่วยให้นมใหญ่ <laughs> แต่ถ้าอยากดังหน้าดีต้องแคทลินค่ะเราก็มาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทในเซ็ตเนี่ยแหละอ่านี่อันนี้แปรงไฮไลท์นะคะปัดไปที่ใต้ตาเพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยระหว่างวันเนี่ยแต่งหน้าฟาดฉ่ำเหมือน MadamPam เนี่ยเลอะเทอะใต้ตาตลอดแล้วแม่ๆที่น้ำตาไหลก็แล้วแต่นะคะกรุณาใช้แป้งนะคะเป็นเบอร์สว่างกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าทำให้ตาเราเนี่ยดูสว่างนะคะหลายคนเนี่ยก็จะด้อยค่าตัวเองว่าหนูไม่สวยหนูแต่งหน้าไม่เป็นหนูไม่เก่งเหมือน MadamPam ค่ะตอน MadamPam เนี่ยไม่แต่งหน้าเนี่ยดูเหี้ยมากเลยค่ะแต่งหน้าปุ๊บสวยปั๊บอีดอกชมหรือด่า <laughs> แพมจะอยู่ได้อีกกี่ปีแล้วกูจะสวยได้อีกกี่ปีแล้วกูจะเป็น beauty blogger ได้อีกกี่ปีกูต้องบำรุงด้วยนี่เลยค่ะไม่ใช่หมอนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นซีรั่มที่จะช่วยบำรุงและประคับประคองให้ MadamPam เนี่ยอยู่รอดปลอดภัยให้หน้าสวยนะคะก็คือแคทลินนะคะเพราะอะไรตัวอ้วนก็จริงแต่หน้าขอสวยไว้ก่อนเพราะน้องอแมนด้าเนี่ยเราดูแล้วเราเชื่อแหละว่าเมื่อก่อนน่ะคนอื่นน่ะเขาก็ทักแหละไม่สวยไม่สวยน้องอแมนด้าก็ยังโดนเลยขนาด top สิบ Miss Universe นะจ๊ะอ่ะเรามาใช้ดินสอสีดำทาไปที่เปลือกตานะคะเขียนขอบตาก่อนหนาๆวันนี้เนี่ยเราจะทาอายแชโดว์แบบตาคมสายฝอ อ่ะเฉียงมาสี่สิบห้าองศา อ่าให้หางตายาวนิดนึงอีดอกอีกนิดเดียวถึงกกหูอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ตาล่างซึ่งน้องอแมนด้าเนี่ยโดนกรุ๊ปนางงามอะว่ากันเยอะมากนะหลายเรื่องอะกูไม่พูดเดี๋ยวจะจะว่าเป็นเหยียดไปอีกไม่อยากเล่าให้ฟังนะคะกระเทยก็ชอบสืบหาสืบเสาะกันเก่งเราก็เห็นน้องเนี่ยก็สู้มาตลอดนะจนได้มิสนู่นมิสนี่มาเยอะแยะมากซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้ขาวมากแต่ผิวเนี่ยเขาสดใสออร่านะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เนี่ยเขาน่ารักเขาเก่งเนาะทำมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าอะไรสู้ไม่ถอยจริงๆตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์ก่อนพอประกวดมิสแกรนด์แล้วก็ไปมิสอินเตอร์มิสนู่นมิสนี่แล้วก็พอเสร็จปุ๊บมามิสยูนิเวิร์สนะคะจนตอนนี้เรารู้สึกว่าสุดยอดฉันจะต้องสวยให้ได้ทุกวันเหมือนอแมนด้าเพราะว่าอแมนด้าออฟดัมออฟออฟเนี่ยเราเนี่ย <laughs> แมนด้าออฟออฟนะคะ คือน้องเขาน่ารักอะเราเจอตัวจริงอ่ะแล้วน้องเขาเป็นคนที่น่ารักตรงไหนรู้ป่ะสปิริตดี พี่เลี้ยงค่ะ ตอนนั้นไปเข้ากอง เอ็ม ยู ที ซึ่งแพมเองเนี่ยไปในฐานะของดาราสาวท่านหนึ่งที่อยากจะคุยกับน้องอแมนด้าพี่เลี้ยงพูดว่าไงรู้ไหมคะอขอโทษนะคะ น้องเหนื่อยแล้วค่ะ ไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ น้องเดินมาหาแพมแล้วบอกว่าไม่เป็นไรค่ะโอ้โอเค เฮ้ยน้องปวดหัวน้องเจ็บปวดน้องนั่นนู่นนี่แบบ คือเรารู้สึกว่านับถือน้ำใจน้องอ่ะ คือแบบโอเคมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยแพมก็เลยรู้สึกว่าการที่ friendly เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี เจอใครก็ยิ้มแย้มสดใส ความสวยมันจะอยู่ในรอยยิ้มและอัธยาศัยนะคะ บางทีเนี่ยหน้าสวยแต่นิสัยเหี้ยเนี่ยก็จบเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แคทลินค่ะ หนังหน้าเราก็จะดีแล้วก็เราจะใช้และดูเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ เอ๊ะเกี่ยวกันปะวะ <laughs> แล้วเราทาตาให้ติดทนใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะเอาลิปสติกนะคะ เป็นน้ำหรือเป็นแท่งก็ได้ วันนี้เราใช้ของเจ๊บ๊อบนะคะอ่ะทาไปที่เปลือกตาด้วยอ่ะมันจะได้อายแชโดว์ติดทน หลายคนเนี่ยชอบมาด้อยค่าตัวเองให้MadamPamฟังว่าหนูแต่งหน้าไม่เก่งอะค่ะ แล้วหนูก็ทุนก็ไม่ได้มาเยอะสวยก็ไม่สวยอะค่ะเออน้องคะเป็นแม่ค้าขายกับข้าว ดูกู กูไม่ได้แต่งหน้าเป็นตั้งแต่กำเนิด แล้วถามว่ากูแต่งหน้าเก่ง แต่ทำกับข้าวเก่งไหม น้องควรภูมิใจว่าทำกับข้าวได้อร่อย ทุกคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษ ถ้าเราอยากจะเป็นแม่ค้าเนี่ยถามหน่อยว่าอยากจะทำกับข้าวขายเนี่ยทำไม่อร่อยเขาจะซื้อไหม อันนั้นจงภูมิใจนะคะนั่นคือความสามารถพิเศษ คิดให้เป็นเราต้องคิดปรับ mindset ของเราก่อนบางทีเนี่ยอะไรหลังอื่นเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเออเขามาด้อยค่าเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแพมจะนอยมากจนตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วนะแพมก็พยายามที่จะไม่อ่านคอมเมนต์ไม่อ่านอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อที่ว่ามันจะได้ดีขึ้น เอาเป็นว่าให้กำลังใจทุกคนละกันนะคะว่าไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ถ้ามีตังค์เนี่ยยังไงมึงก็สวยได้ไปหาหมอนะคะจมูกไม่โด่งก็ไปหาหมอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์ก็ดูช่องMadamPamค่ะ จะได้แต่งหน้าสวยแล้วก็มีผัวเพิ่มด้วย <laughs> ตาล่างด้วยนะคะ วันนี้เราใช้ของ E นะนะ <laughs> ทุกคนคะสังเกตไหมผิวMadamPamเนียนมากอะแล้วรูขุมขนเนี่ยดูกระชับขึ้นอะดูแบบว่าไม่แบบว่าโบเบ๋อะ <laughs> ดูแบบว่าสาวพรหมจรรย์แต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยกูมีความหวังละกูคงไม่เป็นพระเจ้าตาก <laughs> นะคะแพมปฏิญาณกับตัวเองแหละว่าชีวิตที่เหลือของแพมขออุทิศให้กับความสวยของตัวเอง ถ้าเรามีโอกาสจะสวยแล้วขอสวยทุกวันอ่ะใส่สีส้มทับไปนะคะ บริเวณหัวตาเลย แล้วก็ blend ให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมอ่าแล้วถ้าใครตาเล็กๆเนี่ยก็ใช้สีส้มเนี่ยแตะไปที่ใต้ตาได้ให้มันดูแบบว่าวงกว้างขึ้นฟุ้งขึ้นนะคะ อย่าใช้ให้มันคมมากเพราะถ้าคมมากปุ๊บตาก็เราก็จะเล็กนะคะ เหมือนเดิม ทุกคนขากูไม่สวยหรอกแต่กูขอบอกว่ากูขยัน ขยันแต่งหน้าขยันหางานทำขยันทุกอย่างจริงๆ แล้วเส้นทางนางงามเนี่ยเราจะบอกว่าเราเดินสายประกวดเนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างนะ ตั้งแต่เรื่องของการฝึกบุคลิกภาพ ฝึกความกล้า ฝึกที่อยากจะเป็นฝึกทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำซึ่งถามว่าชีวิตคนเราอะวิ่งตามหาฝันตัวเองอะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะก่อนที่จะตามหาฝันเราต้องหาตังก่อนนะคะซึ่งแพมเองเนี่ยเป็น beauty blogger เนี่ยทำคลิปแม่งทำทุกวันเลยทำจนแบบว่ามีคนรู้จักทำจนมีชื่อเสียงทำจนอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะดังเนี่ยทำคลิปทุกวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยห้าปีแพมซื้อบ้านซื้อรถได้หลายคนก็อาจจะขยันแต่แค่ไม่มีโอกาสอย่าด้อยค่าตัวเองค่ะอยากทำอะไรทำไปเลยค่ะปีแรกคือปีที่แพมน้อยใจที่สุดก็คือทำเท่าไหร่ก็ไม่มีคนดูปีที่สองแพมถึงจะสำเร็จตังไม่ได้สักบาทหนึ่งไม่มีใครจ้างถามว่าไฟเนี่ยฉากหลังเนี่ยกว่าจะได้ดีๆอย่างเงี้ยกูทำอะไรมาก่อนไปเดินตามห้างไป tester ไปขอติดต่ออะไรเงี้ยไม่มีใครให้โอกาสเลยเอาง่ายๆแบรนด์ดังๆเนี่ยก็ยังไม่เคยส่งของให้เลยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออการที่เราแบบว่ารู้จักคุณค่าในตัวเองทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมันมีชีวิตที่ดีขึ้นความสวยเนี่ยมันต้องมาคู่กับเราแพมสัญญากับตัวเองมาตลอดค่ะฉันเป็นผู้หญิงชีวิตฉันหายไปยี่สิบปีฉันจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยได้ทุกวันเมื่อมีโอกาสดังนั้นต้องขยันให้เท่า MadamPam นะคะใช้สีทองทองเนี่ยค่ะปาดไปที่เปลือกตาเราจะได้ดูมีความหวานนิดนึงเงาเงาอ่าทาไปอย่างนี้ซึ่งเอาตรงๆนะแคทลินเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ค่อนข้างดีมากเลยอ่ะเหมาะกับทุกช่วงวัยเลยอ่ะคือไม่แห้งไม่กระด้างแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสและสีผิวเนี่ยที่ดำๆเนี่ยมันก็ค่อยจางลงแล้วเป็นผิวที่ใสขึ้นอีดอกพอแก่แล้วมันผลัดเซลล์ผิวผลัดหนังตัวเองไม่ได้นะคะท่านผู้ชมขาพักก่อนโอ้ MadamPam ค่าใช้อะไรแล้วหน้าขาวค่ะเมื่อก่อนใช้อะไรคะ MadamPam ใช้แพนจอยค่ะ <laughs> กับเบต้าค่ะรุ่นนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วมั้งเฮ้ยไม่รู้ยังยังมีขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราใช้ตัวนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันขาวอะแต่มันขาวเป็นกระดำกระด่างขาวเป็นดวงๆอะเออซึ่งอันนี้เนี่ยสวยแล้วก็ปลอดภัยก็ต้องใช้นี่เลยค่ะแคทลินค่ะสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆไม่แพ้อย่างแน่นอนอันนี้เนี่ยเออเห็นอแมนด้าแบบพยายามไงกูก็พยายามก็เลยมาเล่าให้ฟังอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้เลยนะคะอาเขียนอายไลเนอร์ค่ะขอยาวนิดนึงวันนี้เราจะเป็นแม่เสือสาวฉันชื่อฮันนี่พัดสอน <laughs> นางเสือดาว <laughs> คนที่แต่งหน้าให้อแมนด้าใช้อันนี้ค่ะ Make Up Store อ่าปัดไปเลยสิคะอ่าเน้นว่าออกสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองเราชอบแบบว่าแต่งหน้าเข้มไงเพราะว่าเรารวดเดียวจบอะเอาตรงๆมาอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยคือสวยเลยนะคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะ <laughs> เพราะประเทศไทยมันร้อนเราก็ต้องปกป้องผิวด้วยแสงแดดด้วยการใช้แคทลินทุกคนที่ด้อยค่าตัวเองนะปัจจุบันนี้นะคะยังมีคนที่ลำบากกว่าเราเนี่ยค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเนี่ยแพมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยการเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะMadamPam กว่าจะได้เป็นผู้หญิงกูเหนื่อยนะเหนื่อยกับการต่อสู้กับคนรอบข้างเหนื่อยกับการต่อสู้กับพ่อแม่เหนื่อยกับการที่จะมีความความเป็นผู้หญิงของตัวเองได้และอยากมีนมอ่ะก็เจ็บตัวก็เหนื่อยคนอื่นเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยเป็นหญิงแท้สวยมีนมมีผ มอันนี้คุณควรด้อยค่าตัวเองเหรอคะไม่ควรด้อยค่าตัวเองนะคะอันนี้คือแบบว่าเป็นโชคของบุญของคุณแล้วที่คุณเป็นผู้หญิงได้ซึ่งถามว่า MadamPam เนี่ยกว่าจะเป็นผู้หญิงได้กว่าจะมีผัวได้เนี่ยกูก็ลำบากเนาะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเนี่ยเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบมันโรยด้วยตะปูเรือใบนะคะท่านผู้ชมขาโดนดูถูกโดนเหยียดหยามโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆอ่ะใน Facebook หรือใน YouTube ก็จริงเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีทั้งคนรักทั้งคนเกลียดเราถูกปะแต่ประเทศไทยมักจะให้โอกาสกับคนสวยเสมออันนี้คือสิ่งที่เราเข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยฉันจะไม่หยุดสวยนะคะและฉันจะสู้และฉันจะขยันถึงกูไม่สวยแต่กูรวยมากอ่ะความสุขของคนเราอ่ะมันอยู่ไม่เท่ากันนะคะอันนี้ติดขนตาอุ้ยตาเบลเวอร์นะคะความสุขของคนเราไม่เท่ากันจริงๆขอบอกไว้เลยว่าทุกคนคะอย่าด้อยค่าตัวเองอแมนด้าสวยหยาดฟ้าขนาดนั้นยังโดนกระเทยแกงสุดพลังจงอย่าด้อยค่าใครว่าอะไรช่างหัวมันอะไรที่เราไม่มีเดี๋ยวเราก็ตามหามันจนเจอค่ะถ้าเราเจอแล้วมีปัญญาซื้อซื้อเลยค่ะเหมือน MadamPam ซื้อเลยค่ะนี่เลยค่ะเจอแล้วค่ะแคทลินผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้คนสวยเป็นใบเบิกทางผิวหน้าสว่างกระจ่างใสไร้ฝ้ากระและด่างดำความรู้สึกดีๆที่ทุกคนมีให้แพมแล้วก็ยอมรับแพมนั่นน่ะนั่นคือของขวัญแห่งความพยายามของ MadamPam นะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะและหลายๆคนที่กำลังตามหาตัวเองตามหาฝันหรือตามหาความรู้สึกดีๆกับตัวเองอยู่อย่ารอค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องใดที่มันไม่ดีก็สลัดออกไปจากชีวิตเราแค่นี้คุณก็สวยได้นะคะเพราะความสวยมาจากรอยยิ้มที่มีความสุขค่ะ แพมยังโดนแอนตี้อยู่เลยนะว่าแต่งหน้าไม่สวยเป็นคนไม่สวยแล้วทำไมมีผัวก่อนที่คุณจะว่าใครสักคนหนึ่งอะเราพยายามเท่าคนคนนั้นแล้วยังเมื่อก่อนเนี่ยแพมแบบว่านั่งอิจฉาคนที่ว่านั่งว่าเราอะคือบ้านเนี้ยมีลูกสาวสวยอะเป็นหน้าเป็นตาให้เขาคนที่เคยด่าเราคนที่เคยว่าเราอ่ะมันมีหลายรูปแบบมากนะคะในการอยู่ใช้ชีวิตแบบจะเป็นคนให้มีความสุขเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากอยู่กับการนินทาว่าร้ายอยู่กับการโดนติโดนว่าแค่เกิดเป็นกระเทยก็ผิดแล้วนะคะเอาตรงๆเหอะพ่อแพมเองก็ไม่ได้รักไม่ได้รักไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือมองแพมว่าแพมเป็นกระเทยแล้วก็ผิด <laughs> ผิดผิดตรงไหนที่เกิดเป็นกระเทยกูผิดจริงๆแต่ก็ต้องทำใจนะคะอ่ะเราใช้สีน้ำตาลอ่อนทาทับไปค่ะ ต่างจังหวัดอ่ะมีลูกเป็นกระเทยคือผิดนะคะเราอยากจะให้ทุกคนน้องว่าเออให้กูถูกบ้างสักอย่างหนึ่งเถอะกูก็ดิ้นรนนะเรียนก็ไม่เก่งแต่ก็เป็นคนที่ <laughs> สู้สู้งานหมดทุกอย่างเมื่อก่อนพ่อให้ทำอะไรเหล็กดัดมุ้งลวดตากแดดตากลมตัวดำ มันไม่ได้สวยงามนะคะทุกคนขาก่อนจะเรียนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดแล้วก็ตรึกตรองดีๆว่าเออตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราควรภูมิใจขนาดไหนที่เราผ่านมันมาได้อะสิ่งนี้มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วพอเวลาเราไม่สวยเราก็กระตุ้นตัวเองให้สวยขึ้นทำทุกอย่างให้มันสำเร็จใครที่เขาเคยว่าเราเราไม่ต้องไปว่าเขากลับแต่เราทำให้เขาเห็นว่าเลิกบ้านมึงสวยใช่ไหมบ้านลูกบ้านมึงมีผัวแต่ผัวดีเท่ากับกูไหมเออ เออต้องตัดไปอย่างงี้แหมผัวรวยมากอีดอกแต่โดนผัวทิ้งถามว่าเพราะอะไรอยู่กันไม่ได้นะคะเพราะอะไรอยู่กันไปแล้วไม่มีความสุขก็คือไม่มีความสุขคือสงสารตัวลูกนะแต่เกลียดตัวแม่ <laughs> จงใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะอยากทำอะไรทำไปเลยนะคะถ้าไม่เดือดร้อนใครแพมขอบอกอย่างนี้จริงๆเลยแพมอยากจะทำคลิปบ้าๆบอๆอยากจะคุยกับใครอยากจะอะไรอย่างเงี้ยคุยกับท่านผู้ชมได้ทุกวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้แคทลินนะคะเราสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจออนไลน์แคทลินเลยนะคะความสวยมันคือใบเบิกทางให้ทุกคนแล้วเราเนี่ยไม่มีคำว่าช้าไปที่จะสวยไม่สวยกูไม่หยุดหน้ากูต้องเป๊ะหน้ากูต้องสวยอย่างนี้นะคะ อย่างน้อยๆแม่กูก็ภูมิใจแหละว่าหน้าลูกสวยแต่ถามล้างหน้ามาภูมิใจไหม <laughs> ลองใช้แล้วคุณจะติดใจค่ะเซรั่มแคทลิน Brightening Booster ค่ะ ที่สำคัญนะคะถ้าหัวเถิกอะไรก็ช่วยได้ถ้าไม่ไปหาหมอก็ปลูกผมถ้าไม่ปลูกผมก็ดึงหน้าผากถ้าไม่ดึงหน้าผากก็นี่เลยค่ะใช้ Hair Shadow MadamPam ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะทาปุ๊บเห็นผลปั๊บนะคะจุดปมด้อยของเราเนี่ยบางคนก็แตกต่างกันนะคะบางคนเนี่ยหัวก็เถิกบางคนเนี่ยก็คือหน้าก็ใหญ่นะคะก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ Hair Shadow ถูๆไปผมเราจะได้ดอกได้ดำได้สวยได้ perfect นะคะเพราะอะไรคะความสวยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องธรรมชาติเสมอไปนะคะเราต้องเบาบางบ้างหรือว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยการใช้ Hair Shadow เนี่ยมันช่วยปกปิดรอยเขาเรียกว่าอะไรอะหัวล้านของเราได้บางทีเนี่ยบางคนก็เป็นหงอกนะคะก็สามารถใช้ปิดหงอกได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าอยากหน้าใสหน้าสวยไม่อยากหน้าดำ Hair Shadow MadamPam ก็ต้องใช้นี่เลยค่ะอ่ะอีดอกหายไปไหน นี่เลยค่ะแคทลินแคทลินเซรั่มทำให้คุณสวยได้หน้าขาวสว่างใสเป๊ะหน้าผิวสม่ำเสมอและที่สำคัญค่ะไม่เป็นสิวด้วยนะอืมแคทลินไปเลยสิคะ เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าแบบว่าโทนน้ำตาลค่าไม่ตายอ่ะบอกแล้วว่าสวยจริงก็ต้องใช้แคทลินสิคะเป็นตัวเองที่สวยขึ้นภูมิใจกว่าพยายามจะเป็นคนอื่นนะคะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้แต่ที่ข้าอยากจะให้สวยจริงๆก็ต้องสวยตั้งแต่ภายในหน้าของเรานะคะนั่นหมายถึงอะไรคะใช้แคทลินค่ะทาเช้าและเย็นแค่นี้คุณก็สวยแล้วค่ะจัดไปเลยสิคะอย่ารอช้าไปตามหาได้กันที่แฟนเพจแคทลินและโปรโมชั่นพิเศษนะคะแคปรูป MadamPam คู่สินค้าและนำไปให้ทางเพจรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรีไปเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ